ศีรษะทารกแรกเกิดจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะป้าปอเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ จะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมาฝากทุกท่านนะคะ หลังคลอดใหม่ๆ ถ้าบางคนคลอดด้วยวิธีดูดหัวอาจจะยาว ถ้าคลอดด้วยวิธีผ่าคลอดหรือ cesarean section นะคะ หัวเด็กจะกลมกลมป๊อกเลยนะคะ แต่ถ้าคลอดโดยวิธีคลอดธรรมชาติ คือแม่เบ่งออกมาหัวจะทุยพอดี แต่ถ้าคนไหนที่คุณแม่ใช้เวลาเบ่งนานมากยังไม่ให้เบ่งคุณแม่ก็อยากเบ่งก็เบ่งอยู่อย่างนั้นหัวเด็กก็จะยาวนะคะ คือกะโหลกศีรษะของเขายังนิ่มอยู่ แล้วก็มีการ molding molding คืออะไร molding ก็คือการเกยกันทำให้เด็กคลอดออกมาง่าย ปกติหัวเขาจะเท่านี้เวลาที่จะคลอดออกมา ถ้ามันออกช่องคลอดไม่ได้มันก็จะ molding แบบนี้เรียกว่า molding นะคะ หัวเด็กก็จะเกยกันได้ ก็จะมายืดมาขยายออกจากกันหลังจากที่คลอดออกมาแล้วนะคะ ถ้าเราคลำดูศีรษะเด็กตอนแรกคลอดมันก็จะยังนิ่มๆอยู่ แล้วคลำดูข้างหน้าก็จะพบว่ามันก็จะมีกระหม่อมอยู่ตรงนี้นะคะ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะคลำดูจะนิ่มๆอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าตบอย่าจับตรงนี้แรงๆนะคะ มันยังไม่มีกระโหลก มันก็จะทะลุได้ง่าย ๆเลยค่ะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องระวัง แล้วก็ระวังเด็กคนอื่นไม่ให้มาเคาะกระหม่อมเคาะกระโหลกนี้ด้วยนะคะ โดยปกติเด็กแรกคลอดจะหัวโตค่ะ ภายใน 48 วันหัวเขาก็จะยังโตอยู่ค่ะ หลังจากเลี้ยงไปสักหน่อยท้องจะโตกว่าส่วนอื่นค่ะ ขนาดของหัวเด็กแรกเกิดก็ประมาณ 35 เซนติเมตรนะคะ โดยปกติกระหม่อมหน้าของเด็กที่ยังไม่ปิดนะคะ จะปิดเองนะคะ ค่อยๆมีกระโหลกเจริญมาหุ้มนะคะ แล้วจะปิดเองภายใน 1 ปี 6 เดือนนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราก็แค่ดูแลรักษาให้เขาอยู่ในภาวะที่ปลอดภัยก็พอนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?